กับกระแสร้อนแรงอีกี้สก๊อยสาวจาก เอ็ม วี เพลงธาตุทองซาวของแรปเปอร์ชื่อดัง ซึ่งปรางกัญญ์ณรัณ หรือเลดี้ปราง ไม่หลุดกระแสเช่นกัน ได้นำภาพย้อนวัยจากยุค hi5 ยุค วาย ทู เค มาโชว์กันยกใหญ่ ซึ่งปรางได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่น ก่อนจะเป็นเลดี้ปรางค่ะ มาช้านิดนึง หลังจากที่ได้โพสต์ภาพลงไป เหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามากดไลค์ให้ความน่ารัก ความสดใสที่ไม่เปลี่ยนไปเลย